เจริญพรญาติโยมที่มากดแชร์เจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์เจริญพรญาติโยมก็ไม่ถูกใจวัดก็มีไวไฟ วัดหลวงพี่สี่จี ยุคนี้โซเชียลมาแรงอยากจะมาออกแถลงของความเห็นใจ ที่ขายครีมขายยายิงชายบอกว่าขอไป ที่อยากแท็กมาในโย อัตหิอัตโนโซเชียล ทำให้กระเจียวไม่แข็งเออเออ เออ ชิฮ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 ิ
เอาขอขั้นเวลาได้สักเล็กน้อยนะครับ รถป้ายทะเบียนชอช้างสอฤษีครับ สามหกห้าหนึ่งช่วยขยับรถด้วยแล้วกันนะครับ
ยุคนี้โซเชียลมาแรงอยากจะมาออกแต่แรงของความเห็นใจ ที่กายกีมกายยายิงใจบอกว่าก็ไม่ เฮ้เฮ้เฮ้ นี่เท่าไรก็ดีเอาที่สบายใจ เทศนาผ่านที่มากมาย
เห็นสาวๆไม่ได้เลยเว้ย
คำคงสอนใจโพสออกไปว่ามี เจริญพรญาโยมที่มากดแชร์เจริญพรญาโยมที่มากดไลค์เจริญพรญาโยมคงไม่ถูกใจวัดก็มีไวไฟ วัดหลวงพี่สี่จี เจริญพรญาโยมที่มากดแชร์เจริญพรญาโยมที่มากดไลค์เจริญพรญาโยมคงไม่ถูกใจวัดก็มีไวไฟ วัดหลวงพี่สี่จี
ก็จบคลิปกันไปนะครับกับรอบโชว์นางรำนะครับขอบคุณ
ครับผมนะฮะ
ทีมงานสภากาแฟด้วย
ขอบคุณ นะครับสภากาแฟวัดสันตุนะครับผมนะครับ
ครับผม
กับรอบโชว์รอบนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณสนุกรอนน้ำใจนะครับให้กับน้องๆนางรำด้วยนะครับผม
โอ้โหนะครับน้องๆนางรำนะครับก็ได้รางวัลน้ำใจกัน
ครับ
มากมายกันเลยทีเดียว
ทั่วหน้าเลย
อ่าได้กันทั่วหน้าเลยแล้วกันนะครับอ่าแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่ารางวัลที่หนึ่งอยู่ในกระเป๋าผมแล้วนะครับอ่าอยู่ในกระเป๋าผมแล้วนะครับอ่ะก็
ครับ
เดี๋ยวงวดหน้านี้เราก็จะได้เสี่ยงโชคกันด้วยนะครับอ่า พรุ่งนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้หวยออกใช่ไหมพรุ่งนี้ใช่หวยออกไหมอ้าวไม่มีใครคุยกับผม อ่ะจอข้าวคุยคนเดียวเอาแล้วกันอ่ะพรุ่งนี้หวยออกนะครับอ่านะครับก็
ได้มาคนละใบแล้วใช่ไหมได้มาคนละคู่แล้ว
ครับ
พรุ่งนี้ก็
ต้องมีสักคนแหละที่ถูกแน่นอน
ต้องมีต้อง
ไปหนึ่งแล้วหนุ่มมาตกลงก่อนไหม
ยังไงครับยังไง
เออถ้าหนึ่งถูก
อะไรนะ
ถ้าสนุกถูก
ถ้าหนุ่มถูกหนุ่มจะไม่มาแล้ววงเนี้ย <laughs> จะนอนแต่บ้านแล้วตอนนี้ <laughs> ดูนิสัยส่วนตัวมาสิ
เออ
ได้แล้วชิ่งเลย
อ่านะครับสำหรับรอบนี้เป็นรอบเป็นรอบเหมานะครับเหมาด่วนขึ้นมาเลยนะครับเหมาด่วนขึ้นมาในรอบนี้นะครับอ่ากับท่านนายกนะครับท่านนายกนะครับอภิชาตินะครับนายกต้อยนะครับแก้วโกสุมนะครับนะครับ
เขาบอกให้เหมาเลยรอบนี้
สามพัน บาทนะครับผม แล้วก็ท่านนายกกุ้งนะครับพรหมมาศนะครับตำบลระมะขามนะครับอีก สามพัน บาทนะครับแล้วก็นะครับท่านนายกนะครับประหยัดนะครับแสงฮิรันนะครับ นะครับอบตธงชัยนะครับ สามพัน บาทนะครับผมแล้วก็นะครับท่านนายกนะครับประสงค์หอมนานนะครับอบตท่าเสนนะครับอีก สามพัน บาทนะครับผม นะครับน้องหนุ่มมีบาทน้องหนุ่มมีไหมโอเคนะครับนะครับเป็นรอบเหมาของท่านนายกล้วนๆเลยนะครับในรอบนี้นะครับ
รอบนี้ก็เอาใจวัยรุ่นอีกช่วงหนึ่งแล้วกัน
นะครับทั้งทั้ง ทั้งสี่นายกนะครับทั้งสี่ตำบลกันเลยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากๆครับ รอบนี้เอาใจขาเรเก้สกานะครับแน่ใจหรือ